หนึ่งคุณพ่อพรชัยกินรัตน์ สองคุณแม่มะลิเครือคำ สามคุณวรรณพรนรพัฒน์ผู้วายชน สี่คุณโสภาจินรัตน์ ห้าคุณคำตาดิษเจริญ การศึกษา ครั้งเยาว์วัย คุณวรรณพรนรพัฒน์ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนบ้านโนนจำปา จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่หก ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดในขณะนั้น ชีวิตสมรส คุณวรรณพรนรพัฒน์ สมรสกับคุณอุดมชัยนรพัฒน์ และมีบุตรธิดาด้วยกันสองคนดังนี้ หนึ่ง นางสาวเกียรติมณีนรพัฒน์ สอง นางสาวสิรินภานรพัฒน์ ชีวิตการครองเรือน คุณวรรณพรนรพัฒน์ หลังจากแต่งงานแล้ว ก็ติดตามสามีมาตั้งรกรากอยู่ที่บ้านมะเกลือ ตำบลบ้านกอก อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณอุดมชัยนรพัฒน์สามี ทั้งสอง ช่วยกันประกอบอาชีพเพื่อสร้างฐานะ จนออกเรือนมีบ้านเป็นของตัวเอง ในขณะที่คุณอุดมชัย ต้องจะออกจากบ้าน ไปทำงานที่ต่างจังหวัด คุณวรรณพรนรพัฒน์ก็ได้อยู่ดูแลลูกสาวทั้งสอง เพื่อ ให้ลูกสาวได้เข้าเรียน ในโรงเรียนดีใกล้บ้าน คุณวรรณพรนรพัฒน์ได้ดูแลลูกสองคนเป็นอย่างดี อุปนิสัย คุณวรรณพรนรพัฒน์เป็นผู้ที่มีนิสัยโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นที่รักของญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านทุกคน
ท่านเจ้าภาพ ก็ได้นำสรีระร่างกาย ซึ่งไร้วิญญาณแล้วของคุณวรรณา นรพัฒน์ ก็ได้มาสู่ฌาปนสถานแห่งนี้ เพื่อจะทำการฌาปนกิจตามสมควรตามประเพณีของเรา วันนี้ก็เป็นวันวิปโยคพัดภาค ของ สามี บุตรธิดา ของคุณวรรณานรพัฒน์ ก็อายุก็ไม่ได้มาก ห้าสิบปีเท่านั้นเอง แต่ว่า ด้วย โรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน อายุจึงไม่ได้ยืนยาว อยู่ได้กับลูกกับสามีแค่ห้าสิบปีเท่านั้นเอง แต่ไรก็เราก็รู้แต่วันเกิดเท่านั้นเอง วันตายเราก็ไม่ได้รู้ ชีวิตจะอยู่ได้ยาวนานขนาดไหนก็ตาม แต่เราดูได้มีความมีคุณค่า แม้เกิดมาวันเดียว เกิดมาแล้ว เป็นชีวิตที่มีคุณค่า มีประโยชน์ มีสติ มีสมาธิปัญญา ก็ดีกว่าคนที่เกิดมาร้อยปี ไม่เคยทำคุณงามความดีอะไร มีแต่สร้างบาปหาบกรรม สร้างนรกให้ตัวจิตแต่ใจตัวเองอยู่ อยู่ด้วยความประมาท มีชีวิตอยู่ร้อยปีก็ไม่เกิดประโยชน์ สู้คนที่ไม่ประมาทอยู่ในวันเดียว
เมื่อลูกยา ตั้งแต่เนิ่นนานมาแม่ห่วงใย แต่คนนี้คนดีมานี้จาก ต้องพลัดพรากจากลาแล้วใช่ไหม โอ้แม่จ๋าลูกนี้แสนอาลัย ดวงฤทัยเจียนขาดต้องคลาดคลา มองทางใดไม่เห็นแล้วแก้วตาลูก มอนมอนฟุกเคยนุนอุ่นแม่จ้า ไรเรือนล่างทุกมุมบ้านที่ผ่านมา เลี้ยวมองหา หลับหายใจอาวรณ์ แต่นี้ไป ไรเสียงสำเนียงคุณ ไรอ้อมแขนอบอุ่น ลูกเกษา ไรรอยยิ้มไรหัวเราะไรวาจา ปวดอุรามองไม่ ใจบันรัง ขอบคุณงามความดีที่แม่สร้าง จงนำทางพบสุขแดนสวรรค์ ทั้งทวยเทพองค์อิน และเทวัน นำแม่วันนพรนี้ มีสุขเทิน ด้วยรักและอาลัยจากลูกๆทุกคนขอบคุณค่ะ